เราอยู่ในเกมมือถือแนว Tactic PVP นะครับ ก็คือเอาตัวละครฮีโร่นี่แหละ ลงสนามเนาะแล้วก็สู้กับผู้เล่นอื่น อันนี้เขาสอนเล่นก่อนนะครับ ก็จะมีตัวแทงกับตัวธนู วิธีแพ้ชนะก็คือหัวใจใครหมดก่อนนะครับ3ดวงก็แพ้ไป จบไปแล้วดวงหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบนี้ลงได้3ตัว เขานักเวทลง เล่นตามเกมไปก่อนนะครับ แต่พอเล่นจริงอ่ะ มันจะเป็น PVP เนาะออนไลน์นะ ไม่มีให้เรากดเร่งนะ รอบนี้แพ้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะแพ้เหมือนกันทุกคนแหละ ต่อไปเอาพระลง แล้วก็มันจะมี skill พิเศษนะครับ เราลาก ให้มันเหมาะกับตัวละครตัวนั้นเนาะพอเรามีตัวฮิลเนี่ยยืนสบายเลยนะ รอบสุดท้ายคืออะไร เอามาลากรวมกันเหรอ อ๋อ สลับกันใช่ไหม แล้วก็ใส่อันนี้ให้กับตัวละคร ใส่โล่ให้กับแท้ง โอเค นึกว่าผสมตัวละครได้ มันตายไวหรือมัน อ๋อ มันหายตัวใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นเด็กใช่ไหม เด็กที่เราเอาลงนะครับ ลงสนาม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เอาตัวแท้งไปยืนข้างบนก่อน แล้วก็มันจะมีธนูใช่ไหม มีพระ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแท้งนะครับ เอาเป็นธนูก่อน ธนูอยู่ตรงกลางเลยไหม เราตีแท้งให้ตายก่อน มันหลบไปด้านข้าง จะตายไหมน่ะ มันฮิวเรื่อยๆเลยโอเค อาจจะต้อง วางแผนดีๆนะครับ ถ้าตัวไหนลงแล้วเราจะย้ายไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง ใช่นะตัวไหนที่ลงแล้วเราจะย้ายไม่ได้นะ ต่อไปเอาเป็นพระดีไหมหรือว่านักเวทนักเวทดีกว่า มา เอาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ ใส่ buff อันนี้จะเป็น buff เจาะเกราะนะครับ เรากดค้างดูได้นะว่า skill ไหนมันเหมาะกับอาชีพไหนนะ แล้วมันมีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ถ้าหมดเวลาแล้วเราลงไม่ทันก็คือจบแค่นั้นนะ ช่วงแรกๆมันก็อาจจะง่ายหน่อยนะ ต่อไปเราได้ damage มา แล้วก็ ตอนนี้เรามี skill สำหรับ damage นะ เพราะฉะนั้นก็ใช้มันไปเลยแล้วกัน นะเรามีดาบนะครับ อ๋อ ดาบนี่คือเหมาะกับโล่ใช่ไหม แล้วก็ส่วนดาบอันนี้จะเหมาะกับ มีดคู่ อันนี้จะเหมาะกับโล่ ลงได้แค่2 skill เอง buff กันแล้วนะครับ อีกฝ่ายหนึ่ง โอ้โห พุ่งไปตายเลย มีครูเรา โอเค จบนะครับ ได้ตัวละครใหม่มา เราไปสุ่มหาพวกตัวละครอะไรต่างๆตรงไหน สามารถทิ้งอันนี้ได้นะ แล้วก็ เราจัดเด็กได้แค่8ตัวนะ ตัวละครอื่นๆล่ะ เราไปหาจากไหน บางตัวก็เติมเงินนะครับ พรีเมียมนะ 275 บาทนะครับ น่าจะโหดแหละตัวนี้ ซื้อแบบตัวเดียวโดดๆเลยนะ ถ้าอยากได้ตัวละครนี้ก็ต้องเติมเงินนะครับ เพราะว่า ตัวฟรีทางด้านซ้ายเราก็ได้แค่นี้นะครับ แค่เงินกับพวกเหรียญเพชรอะไรต่างๆ ได้ตัวนี้มานะ ตัวฟรีนะ เนี่ยอันนี้คือตัวพิเศษนะครับตัวเมื่อกี้ แล้วก็มีจัดลำดับนะครับ การตั้งค่าอะไรต่างๆมีแค่เสียงนะ อ๋ออันนี้คือตัวฮิลนะ เรายังไม่ได้ใช้หรือเปล่า เอาตัวนี้ลงก่อนมาลองดู แล้วก็ตัวนี้ให้กับธนู เหมือนมันจะบั๊กอยู่นะ อ๋อมันจะ สลับตำแหน่งใช่ไหมไป เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัว หัวกะโหลกเราอ่ะเมื่อกี้มันเหมือนตายแล้วมัน เลือดกลับมาเต็มหลอดเหมือนเดิม เราเอาฮิลดีไหมฮิลหมู่หรือว่ายังไงดี เดี๋ยวเราเอานักเวทใส่ไปเลยนะครับ เน้นแบบ damage ทั้งตี้อะไรแบบนี้ โอเคแล้วก็ใส่นี้ให้กับหัวกะโหลกใส่นี้ให้กับธนู เราจะเลื่อนตำแหน่งมาตรงนี้มา รอบนี้สูสีอยู่เนี่ย น่าเห็นไหมมันฟื้นมาไอ้ตัวหัวโหลก จบนะครับ แล้วก็ข้างบน อ๋อข้างบนก็จะเปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหมเมื่อกี้เราได้หัวกะโหลกแบกนะครับ เลือกเป็นหัวกะโหลกแล้วก็กรอบเอาเป็นสีฟ้า ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น PVP กับเหมือนสร้างห้องเองหรือเปล่า นี่ไงสร้างห้องเองนะครับใครที่จะเล่นกับเพื่อนเนาะ สามารถสร้างห้องเองได้นะครับใครที่จะดวลกับเพื่อนโอเคครับใครที่ชอบเกมแนว Tactic PVP เนาะลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ